สวัสดีพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนเราไปหาปลามาได้หลายครับมื้อนี้เรามีเมนูเด็ดพี่น้องเราสิมาเฮ็ดหยังไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเด็ดดีๆนี่ครับ
อ่าครับ
นี่ครับพี่น้อง นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าปลาลาบลาบกล้วยแซ่บเนื้อเนื้อนี่แซ่บดีพี่น้องตัวนี้เบิ่งว่าเขาจะมาเฮ็ดหยังนี่ครับกำลังตั้งหม้ออยู่
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังแหน่ครับเนี่ยสองเมนู
ทำเมนู
โอ้โห ฝีมือกุ๊กเกาลักกะโตะหาเช้ากินค่ำอีสานด้วยนี่อีสานเด้นี่
นะใส่กินได้ อีสานนี่นี่
บ่ธรรมดาครับแล้วมื้อวานปลาอิหยังคือตัวใหญ่แท้ครับนี่
อันนี้เขา
อื้อหือ
เขาเรียกว่าปลาอะไรยัง
ไปเบิ่งในคลิปเนาะ
อ่าไปบนนี้
เมื่อวานเราตกกันแบบดูเด็ดเผ็ดมันมากครับอ่ะขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังครับกุ๊ก
ครับผม นี่ครับ
ปอก
ปอกกระเทียม
กระเทียม
ปอกกระเทียมห้องข้าวฟานครับ
ฝานบางๆอ๋อ
ปลากระเทียมผู้ใดมักตอนนี้ก็ใส่งี้ผู้ใดมักตอนน้อยก็
เอาอิหยังคือมีไข่นำนี่
ครับผม อันนี้เป็นองค์ประกอบ
องค์ประกอบ
องค์ประกอบว่าสูตรที่เราเฮ็ดนี่คือหยังนะครับผมแม่เราต้องต้มไข่ก่อนพี่น้องต้มไข่มันสุกก่อนนะครับต้มไข่เราสิบ่รอครับผมเราต้องเฮ็ดไปเราเฮ็ดเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อ อืม อืม
ครับ
ขั้นตอนนี้คือเฮ็ดหยังครับนี่ปอก
นี่ครับผมเดี๋ยวจะทุบก็จะต้ม
ต้องทุบแม่นบ่ครับใส่เลยบ่ได้บ่
ครับผมต้องทุบ บ่ได้ครับบ่ได้เพราะว่ามันสิเข้ากันยาก
อ๋อสิบ่เข้ากัน
และนี่ที่เป็นตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้เราฝาน
ตะไคร้ฝานอ๋อ
แม่นตะไคร้ที่เราฝานไว้
เอาไว้เฮ็ดหยังครับฝานฝาน
เพื่อไว้ถ้าแบบตัดกลิ่นความคาวของปลาครับผม
อ๋อปลามันสิบ่คาว
อันนี้เป็นสมุนไพรครับผมพี่น้องเพราะว่าเวลาเราไปใส่ปลาปุ๊บมันสิหอม
อ๋อสุดยอด
นี่เป็นสมุนไพรมันมากับข้าวที่เราเฮ็ดคือจะเป็นสมุนไพร
ๆอืมครับผมสูตรเกาลักกะโตะครับ
สูตรสมุนไพร
อ่ะไปดูกันต่อครับพี่น้องโอ้บักพริกครับเอาบักพริกอันนี้ต้องปิดขวดบ่ครับ
แม่นครับเพราะว่าพริกอันนี้ที่เป็นขวด
อ๋อแต่ส้มตำบ่ต้องปิด
ส้มตำห้ามปิดนะครับผม
อ๋อแต่
มันตัวนี้ปิดได้
บักพริกต้องปิดครับ
แม่น
โอเคครับใส่หลายบ่
ใส่ประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เผ็ด
โอ้ ครับผมโอเคครับ อันนี้แม่นหยังครับเนี่ย
นี่คือพวกตัวตัดนี่นะ
ถั่วตัด
พวกตัวตัดครับผม
เอ้า เอามากินบ่ครับ
ทำยิงเขาพริกไม่พ่อแม่นครับอันนี้เพื่อมา
อ้าว มันเป็นแนวอันนี้คือเอามาตำจั่งซี้ครับ
สูตรสูตรมันเป็นองค์ประกอบองค์ประกอบของ
เป็นสูตร อ๋อ ใส่ถั่วตัด
ตัวตัวตัด
เพิ่งรู้เดะนี่
นี่ครับผม
อืมเอาใส่ปากแซ่บบ่
ใส่ปากกระแทกเลย กินเลยนะแซ่บพี่น้อง
โอ้ โอ้นี่ครับถั่วตัดครับ เอามาเฮ็ดน้ำพริกครับผม เป็นสูตรภัตตาคารครับพี่น้องรอเบิ่งต่อไปครับว่า ปลาอิหยังเกาะอ้าวชื่อปลาก็จำบ่ได้แหม
คือปลาเป็นปลา เนี่ย
ปลาน้ำจืดขนาดใหญ่
ปลาน้ำจืด มันคือปลา
สิหน้าตาสิคล้ายๆปลาตะเพียนครับพี่น้องผู้ใดรู้ชื่อปลาก็บอกแหน่เด้อ เมื่อวานพากันไปตกมาครับอยู่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับบางไทรครับบางไทรได้ประมาณเจ็ดสิบโลครับ อันนี้บ่เรายังบ่รู้จักชื่อปลาอยู่ครับแต่ว่าที่ในทีมงานเพิ่นบอกมาแล้วแต่จำบ่ได้ครับ แล้วก็สิมาเฮ็ดอิหยังก่อนมื้อนี้เมนูหยังก่อน
วันนี้ จะมาทำ ปลา นึ่งมะนาวพี่น้อง
ปลานึ่งบักนาว
แมนให้แปะซาน้ำแมน
โอ้โหแปะซะด้วย นึ่งบักนาวพร้อม
แมน
นี่ครับสองเมนูครับมื้อนี้ เอ้าแปะซะปลายังต้องมีต้มไข่
เออครับผมเพราะว่าเป็นองค์ประกอบมันเป็นองค์ประกอบของมัน
<laughs> ออกการปลา อ๋อ องค์ประกอบครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อไปครับเป็นจั่งใดครับ นี่โขลกครับโขลก บักเอ้ยโขลกถั่วตัดกับอิหยังก็เมื่อกี้
พริกพี่น้องโขลกไว้พริก
ถั่วตัดกับพริก
ให้มันละเอียดนะพี่น้อง
ใส่กันครับให้มันละเอียดเข้ากันครับ
ให้มันละเอียดเลยนะ
อ่ะรอเบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง เอ้า เป็นหยังเขาต้องเป็นหยังต้องซอยปลาจั่งซี้มันบ่เป็นโตบ่ครับ
โอ้ยบ่ใส่เลยพี่น้อง
เป็นหยังอ่ะ
มันมีซึ่ง
<laughs> โอ้ยชีวิตอนาถาเนาะ
มันมีซึ่ง
ทีหลังก็อย่าตกปลาตัวใหญ่แหมตกตัวน้อยๆมีแต่กระทะอันเก่านี่แหละครับพี่น้องโอ้ยตายละชีวิต
ได้ปลาตัวใหญ่มากมันมีซึ่งหนึ่งพี่น้อง มีแต่กระทานเก่าพี่น้องเอ้ย
ชีวิตลำเค็ญมากเลยเนี่ยโอ้ย
ไม่พี่เลย
พูดนะกระเด็นเข้าหม้อไปแล้วครับพี่น้อง อ่ะ มารอเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องมาเบิ่ง อ่ะอันนี้มันนึ่งบ่นี่ นึ่งหรือต้ม
เดี๋ยวเขาสิคือเดี๋ยวไปให้เนื้อมันนุ่มๆครับพี่น้องแล้วเขาก็จะออกมา
อ๋อ อันนี้มันฟูเอาออกมา
แม่น้ำฟูออกมาเพราะว่า
อ๋อครับ
เขาให้เขาให้แท่นซึ่งนะพี่น้อง
โอ้เฮ็ดคือแท้ว่ะ
ซึ่ง
อ่ะอ่ะ โอ้ สุกแล้วครับพี่น้องเบิ่งแล้วครับโอ้ยหน้าตา อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้มน้ำมะนาวครับผมเป็นเครื่องปรุง
ต้มน้ำ ต้มน้ำบักนาวแล้วก็
อันนี้
เอาไข่ที่ต้มเมื่อกี้มันบอก
ครับผมไข่ต้มเมื่อกี้ใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาไม่ยัง เอามาตำโอ
นะมาตำตำตำ
้ ตำใส่กับตัวตัดเมื่อกี้
ครับผมครับพริกที่เราโขลกเรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับว่า
แล้วก็
เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงครับ ป้าดพี่น้อง หน้าตาน่ากินมากเลยครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ด อืม แปะซะนะครับ เอามาใส่หม้อแล้วครับ โอ้อืม สุกแล้วครับ
อบ ปลาสมุนไพร
สูตรนี้ไปหากินภัตตาคารใดเลยครับเนี่ย
หากินได้ทุกธนาคารครับ
พัฒพัฒภัตตาคารพัฒนาอ่าภัตตาคารเกาลักกาโตะเท่านั้น
ปกติจะเป็น ครับผม หากินได้เจ้า
<laughs> อืมสุดยอดที่เนี่ย
อันนี้ เลยหาดาว
ห้าดาว
ตอนนี้คือไปเป็นเจ็ดดาวแปดดาวแล้ว
เจ็ดดาวแปดดาวแล้ว <laughs>
จริงๆ
โอ้อ่ะไปรอเบิ่งชมกันครับตอน ผลงานออกมาเรียบร้อยครับผม แอนแอนแอนมาแล้วครับผม
มาแล้วครับพี่น้อง
เมนูนี้นำเสนอครับ
นี่ครับผม
เมนูนี้นำเสนอเป็นของอ่า ฝีมือของเกาลักกาโตะ
ครับผม
นี่มือนี่สุดยอดที่ดีครับหลากหลายเมนูเลย
วันนี้มีนี่เมนู
เราจะให้เราจะให้เชฟชิมก่อน
ให้เชฟ
เชฟใหญ่ชิมก่อนอ่านนะ
ให้เชฟครับผมให้เชฟ
เรามาดูเชฟใหญ่กัน ดูนะครับอ่ะเราจะตักเนื้อปลา อุ้ยหอม ให้เชฟชิม อ้าว เป็นไงบ้างเชฟ อืมอร่อยไหมโอ้โหตบมือด้วย
อืม เป็นไงนะครับเป็นไงนะครับว่าอร่อยไหม
อ่าหน้าไปหากล้องอร่อยไหมทำมือทำมือ
หน้านะก็ อร่อยไหมแซ่บปะ
ทำมือ <laughs> เหมือนไม่เต็มใจเลย
แซ่บปะ
<laughs> แซ่บอีหลีป่ะเนี่ยอร่อยไหมแซ่บปะ
แซ่บอีหลีมั้ย พูดพูดแต่ก่อนแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีปะ แซ่บอีหลี
<laughs>
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะกุ้งไก่ทำไมไม่เต็มใจพูดอร่อยไหมลูกโอ้อร่อยสุดยอดอ่ะถ้าเอมี่บอกอร่อยคืออร่อยครับ
อืมมันจะเกิด นี่
ไปครับกินข้าวกันครับพี่น้อง
หลังจากที่ เมนูภัตตาคาร นี่เขาเคยเฮ็ด
ธรรมดาครับ
นี่ครับปลาที่หามาเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง
ตัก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 
นี่ครับพี่น้อง
ตักครับโอ้ เป็นยังไงครับห่อผักกาด
นี่เราใส่นี่พี่น้อง
โอ้
นี่เลย
ห่อปั๊บน้ำจิ้มบ่
มีน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มราดอีกเทื่อนึง
น้ำจิ้มใส่เลยพี่น้องน้ำจิ้มใส่
ป๊าบโอ้เอาครับ
แล้วตามด้วย
ตามด้วย
คุณ
ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นอื
ปุ้นกับปุ้น อืม
ม
พี่น้อง
ข้าวปุ้นครับใส่แป้งข้าวปุ้นปั๊บเข้าไปครับอืมกินข้าวมีไงครับวันนี้ ว้าวโอ้ย ยอด
อืม
แซ่บอีหลีบ่นี่ เบิ่งหน้าตา <laughs> แซ่บบ่แซ่บหรือบ่แซ่บ
ครับครับ
อืมปาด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  หากินยากครับนี่แหละครับชีวิตคนหาเช้ากินค่ำครับอันนี้ปลาหยังเกาะ นี่ครับ เป็นปลาที่แพงที่สุด แล้วก็เราสามารถตกขึ้นมาได้ที่จริงหลายกว่านี้ครับพี่น้องตกได้ประมาณห้าโลได้ครับปลาเขาเอิ้นปลาหยังล่ะอันนี้
อืม อืม
ปลาหยังเกาะ <laughs> เขาตกได้ห้าโลครับแต่ว่าเขาแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ไปครับแล้วก็ปลาอันนี้ได้เจ็ดสิบโลครับ
อืม
เขา แบ่งให้เพิ่นเบิดเขาเหลือมาตัวเดียวครับเอามาเฮ็ดกับข้าวครับ
ครับผม ครับผมมื้อนี้เมนูของเฮาก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว นี่ครับมากินนำกันครับผมพี่น้องนี่ครับ
โอกาสหน้า
โอกาสหน้าเดี๋ยวเมนูตัวใดเฮาสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง ครับผมสำหรับมื้อนี้
เอาตัวกินข้าวกัน
กินข้าวกันครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ
อ่ะ มือสั่นแล้วครับหน้าสั่นแล้วครับผมเอาครับกินข้าวครับ
ครับผมครับบ๊ายบาย ครับ